น่ารักแง
ไม่อะไร
นี่ก็60
ไม่ฮีโร่60
ทำเป็นเหมือนเล่นอัศวินขวัญเมืองเลยตอน
อ่ะโมไปยืนด้วยดิ พาพ่อไปเที่ยว จันทบุรีกันนะคะ ฉลองแซยิด60 ปี
เหมือนหนูยักษ์
ไปกับถ้วยฟูนะ ใช่ไหมถ้วยฟูพาพ่อเที่ยวเหรอ ถ้วยฟูจะไป ถ้วยฟูพาพ่อไปแซยิดจันทบุรี นะ ถ้วยฟูกินมะม่วง
เนาะ
ถ้วยฟูมา
เออมันมีที่เสียบอยู่
ถ้วยฟูมา
USB อ่ะ
แหลมอะไร
จะไปเอาออกจากรถจากกระเป๋ามันไง
ก็เอาออกอยู่แล้วก็ไว้
ชื่อแหลมอะไรลูก
เขาชา
เอาไข่เอาไข่
อ่าวไข่อุ้ยในรถก็มีให้เขาชาร์จเหรอพ่อ
Royalties.
อ่าวไข่ร้านอะไรจ้ะ
อะไรรัฐที่อะไร
ดิ มากินข้าวกลางวันที่ดิปา เดี๋ยวถ้วยฟูจะไปต่อที่จันทร์ ถ้วยฟูจะไปเที่ยวจันทร์วันนี้พาพ่อไปแซยิดใช่ไหมลูก
แต่หาด
พาพ่อไปแซยิด
นี้เนี่ย
อ่าวไข่
Why is it said right that
เดียว ได้น้ำเดินมา น้ำ
รอกุ้งก่อน รอเดี๋ยวกุ้งมา
เดียวดานน้ำ
เดี๋ยวกุ้งมา มีทั้งกุ้งทั้งถั่วงอกเลย
แต่ระยอง
โอเคนะ โอเคนะ
ของไลท์เฮาส์
รอกุ้งกับ
ไลท์เฮาส์
อ่าวไข่อีก แต่เราไม่ได้พักที่นี่ แวะกินข้าว
ใช่ใช่ เออพ่อสนิทปะ
สะพานอีหยังวะ มีโบสถ์สีขาว <laughs> สะพานปากน้ำ
รถจอดดูวิว สวยนะ
สะพานอะไรก็ไม่รู้ อ้าว มาจอดดูวิวกันเหรอ
จอดซื้อของกินเนี่ย
สะพานตากสินมหาราชอยู่เนี่ย ที่เราพักอยู่ริมน้ำปะ
อยู่มีถนนกั้น แต่เขาบอกมองเห็นทะเลทุกช่องนะ จริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าคนละหรือว่าคืนที่ จำไม่ได้
คืนที่สอง
คืนที่สองก็อยู่หาดเดียวกันนี่แหละนะย้าย5 นาที
<laughs> ยายทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ว่างที่หนึ่งแม่งไม่ว่างวันหนึ่งอีกที่หนึ่งแม่งไม่ว่างอีกวัน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไอ้ที่เต็มเยอะอะคือคืนวันนี้นะ เขามาคืนวันนี้กันเออแต่ไอ้คืนวันเสาร์ดันว่างเว้ยเห็นหลายที่เลย
อ๋อเหรอ
ตลาดป้าปุ้ย
วันนี้ถ้วยฟูพามานอนห้องนี้นะ โอ้ย ห้องวินเทจนะ น่ารักอยู่นะคะ น่ารักอยู่ มีเตาผิงไฟด้วย ห้องน้ำ มีระเบียงออกไปข้างนอก เอาออกไป นอกมีระเบียง ออกมาแล้ว
I don't have to
ไปแล้วทุตะทุตะไปแล้ว
I got it from Dad. Yeah, I was pretty bad, and I thought, oh, that's nice.
นี่ ดินเนอร์
นี่แค่สองตัวนี้ครั้งหนึ่งอะ
อ้าวมันเข้าไปมากกว่า
ตรงนี้เป็น ส
แต่บอกว่ามันยัง
ระเพาะยุง